ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะคะตอนนี้ที่น่าห่วงก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะระดับน้ำในแม่น้ำตาปีที่อำเภอพระแสงนะคะค่อยๆลดระดับลงแล้วแต่ปรากฏว่าพื้นที่ปลายน้ำเนี่ยยังถูกน้ำท่วมอยู่แล้วก็หลายพื้นที่ยังคงวิกฤตค่ะ ไปดูสถานการณ์น้ำในแม่น้ำตาปีตอนนี้เริ่มที่จะลดระดับลงต่อเนื่องนะคะก็ทำให้น้ำท่วมที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยค่อยๆลดลงไปแต่ว่ายังมีน้ำท่วมอยู่ในอำเภอพระแสงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีในบางจุดมวลน้ำที่ลดลงไหลเข้าพื้นที่ตอนล่างของแม่น้ำตาปีทำให้อำเภอบ้านนาสารอำเภอบ้านนาเดิมและอำเภอเคียนซาระดับน้ำยังท่วมสูงกว่า 2-3 เมตรค่ะอย่างในพื้นที่หมู่ 1 เขตเทศบาลตำบลเคียนซาอำเภอเคียนซาที่นี่เนี่ยลักษณะพื้นที่คือเป็นพื้นที่ลุ่มแล้วอยู่ใกล้กับลำคลองแม่น้ำตาปีถนนในหมู่บ้านตอนนี้ไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปได้นะคะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ประมาณ 60 ครัวเรือนค่ะก็ต้องขนย้ายสิ่งของออกไปสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ก็ต้องไปอยู่ในพื้นที่สูงแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์จุดอพยพหมู่บ้านชั่วคราวแทนค่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าหากฝนไม่ตกลงมาเพิ่มมวลน้ำจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ได้ไหลเข้ามาสมทบในพื้นที่สถานการณ์ก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในช่วง 4-5 วันนี้ ส่วนภาพรวมของสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด 17 อำเภอ 111 ตำบล 898 หมู่บ้าน 95 ชุมชนค่ะมีประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ 33,409 ครัวเรือน 99,880 คนมีผู้เสียชีวิต 2 รายนะคะ สถานการณ์ภาพรวมขณะนี้เริ่มคลี่คลายแล้วแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติ 9 อำเภอแต่ว่ายังมีอีก 8 อำเภอที่ยังมีน้ำท่วมสูงอยู่นะคะก็คือที่อำเภอพระแสงอำเภอเวียงสะอำเภอเคียนซาอำเภอบ้านนาสารอำเภอบ้านนาเดิมอำเภอพุนพินอำเภอเมืองและอำเภอกาญจนดิษฐ์รวม 47 ตำบล 355 หมู่บ้านส่วนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนจิตอาสาตอนนี้ก็ร่วมมือร่วมใจกันเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนกองทัพก็ไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนนะคะทางพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 และคณะวันนี้ลงพื้นที่ไปค่ะก็ไปตรวจเยี่ยมพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยอยู่ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลทุ่งปลังอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ลงพื้นที่ไปก็ไปรับฟังสรุปปัญหาในพื้นที่แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนบ้านของผู้ประสบภัยนะคะอย่างบ้านของคุณน่วมแผนเดชโอ้คุณตาน่วมนี่อายุ 91 ปีแล้วถูกน้ำท่วมบ้านเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วสภาพของบ้านเนี่ยเสียหายทั้งหลังเลยแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ให้กำลังใจครอบครัวของคุณตาน่วมพร้อมกับมอบถุงยังชีพมีเครื่องอุปโภคบริโภคที่นอนมุ้งเตาแก๊สเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยในเบื้องต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะแม่ทัพภาคที่ 4 ได้สั่งให้กำลังพลเข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนใหม่ แล้วก็ฝากเตือนประชาชนในพื้นที่ ตอนนี้เนี่ยยังวางใจไม่ได้ก็ยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะว่าพื้นที่จุดนี้เป็นพื้นที่เสี่ยง ส่วนที่ตำบลเขาน้อยอำเภอสิชล มวลน้ำก็พัดถนนจนขาดค่ะชาวบ้านในพื้นที่ไม่สามารถใช้ถนนสัญจรไปมาได้นะคะ ล่าสุดได้สั่งการให้หน่วยทหารในพื้นที่เข้าไปซ่อมแซมถนนแล้ว ก็คือให้ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้ถนนชั่วคราวไปก่อน แล้วก็ประสานกับทางกรมป่าไม้เพื่อนำเครื่องจักรขนาดใหญ่ ลงไปในพื้นที่นำไปซ่อมแซมถนนให้กับชาวบ้าน สามารถใช้การได้อย่างถาวรต่อไปค่ะ
ท่านผู้บัญชาการทหารบกก่อนหน้านี้ท่านก็ ทราบดีอยู่นะครับในเรื่องของสถานการณ์ภัยพิบัติอันเกิดจาก อุทกภัยครั้งนี้ท่านก็ได้สั่งให้หน่วยทหารทุกหน่วยนะครับตรวจสภาพความพร้อมของยุทโธปกรณ์และก็ กำลังพลรวมทั้งให้มีการซักซ้อมแล้วก็ผมเองก็แบ่งมอบ ให้กับหน่วยทหารในพื้นที่ของทัพภาคที่ 4 ทุกหน่วย ได้ดำเนินการติดต่อสื่อสาร กับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น นะครับแล้วก็ทางอำเภอฝ่ายปกครองบรรเทาสาธารณภัยของอำเภอของเขตต่างๆนะครับในเรื่องของการเตรียมการ ถ้าหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ต้องการให้ทางกองทัพหรือส่วนราชการช่วยเหลือดูแลท่านนะครับก็ให้ประสานงานมีเบอร์โทรติดต่ออยู่แล้วนะครับในส่วนของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4